สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเลยนะคะหรือว่า support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนค่ะนะคะ support เสร็จแล้วนะคะ add ไลน์มาบอกแม่หมอนิดนึงนะคะเดี๋ยวแม่หมอจะให้ของสมนาคุณให้จะเป็นปฏิทินกับวอลเปเปอร์เสริมดวงนั่นเองค่ะมาค่ะทุกคนค่ะเช้านี้เราตื่นขึ้นมาเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราตึงๆจังเลยเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างมาบอกเราแต่เราไม่มี sixth sense จำไว้นะคะแม่หมอไม่มี sixth sense นะคะทุกคนค่ะลูกดวงทุกคนค่ะ เอฟ ซี ทุกคนจ๋านะคะนะคะแม่หมอจะพูดไปตามไพ่นะคะทุกคนนะคะมาค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณณตอนนี้เวลานี้เลยนะคะไม่ว่าคุณจะขับรถไปทำงานหรือคุณอาบน้ำแต่งตัวหรืออะไรก็ตามที่อยู่ณเวลานี้ตอนนี้วินาทีนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณณตอนนี้เวลานี้ต้องการสื่ออะไรกับคุณนะคะอยากให้คุณรับรู้อะไรณช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะทุกคนค่ะมาค่ะนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะนะคะสิ่งที่คุณทำกระทำอยู่นะคะช่วงเวลานี้คุณมาถูกทางหรือยังคุณทำอะไรไว้หรือเปล่าคะทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงเร่งเร้านะคะอยากจะสื่อสารกับคุณมากนักนั่นเองนะคะนะคะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณณตอนนี้เวลานี้ท่านอยากจะสื่อสารให้คุณหรือว่าอยากจะสื่อเป็นไกด์ไลน์อะไรให้คุณได้รับทราบช่วงเวลานี้เช้านี้นั่นเองนะคะมาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะนี่คือความสุขครั้งใหม่นะคะตอนนี้การงานของคุณนะคะการงานของคุณคุณถ้าคุณเป็นเพศแม่คุณมีความเป็นกังวลในนะคะในเรื่องลูกของคุณใช่ไหมคะเพราะมันขึ้นสิบไม้เท้านะคะสิบไม้เท้าทั้งเรื่องงานเรื่องลูกคุณเป็นห่วงลูกคุณมากเห็นไหมคะเนี่ยคุณเอาลูก คล้องคอคุณเลยแสดงว่าคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นห่วงนะตอนนี้คุณมีภาระเกี่ยวกับเรื่องลูกลูกคุณนะคะ ปัญหาบ้านเอ่อลูกคุณอาจจะสร้างปัญหาให้คุณแล้วเหมือนคุณแบบแบกลูกคุณไว้อยู่ตลอดเวลาลูกก็คือเด็กน้อยคนหนึ่งไม่ว่าลูกคุณจะอายุมากหรืออายุเท่าไหร่แล้วแต่คุณรักและหวงแหนนะคะแล้วก็หวังดีกับลูกตอนนี้คุณหนักหน่วงเลยค่ะนะคะเรื่องลูกคุณปวดใจนะคะทั้งที่บางทีลูกคุณอาจจะไม่ได้สร้างอะไรให้คุณเลยแต่คุณเตรียมตัวรับความสุขได้เลยค่ะเพราะอะไรคะนี่คือ Congratulation นี่คือความสุขครั้งใหม่นะคะ ถ้าเป็นลูกคุณลูกคุณจะกลับมาเป็นเด็กดีเด็กที่น่ารัก เป็นคนดีของคุณอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องความรัก นะคะ คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่ ความสุขครั้งใหม่ เหมือนตอนนี้คุณได้ออกมาจากหนอนผีเสื้อ ลูกคุณก็เหมือนกันนะคะ ได้รับความสุขเหมือนกันนั่นเอง นี่คือหกถ้วย หกถ้วยไม่มีอะไรไม่ดีนะคะ หกถ้วยคือสิ่งดีๆ จะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่าบอกให้คุณว่าคุณอย่าเป็นกังวลเลือกลูกคุณไปเลยนะคะ สิ่งใหม่ๆชีวิตใหม่กำลังระหว่างคุณกับเขานะคะกำลังจะดีขึ้นหรือคนรักนะคะ ถ้านะคะ บางคนเป็นคนรักเก่าคิดถึงคนรักเก่าหรือคนรักเก่าคิดถึงคุณนั่นเองเขาอยากจะกลับมา return ถ้าคุณอยากจะ return ก็ตามสบายนั่นเองนะคะนะคะ ท่านอยากจะสื่ออะไรกับคุณณตอนนี้เวลาอีกนี้อีกคะในเรื่องลูกคุณหรือเปล่าคะหรือว่าในเรื่องความรักคะนะคะ ตอนนี้คุณเตรียมรับความสุขได้เลยค่ะณตอนนี้เวลานี้ท่านมองคุณเป็นอย่างไรคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าเป็นคุณพ่อนะคะ ราชา ราชาถือดาบธุรกิจการงานของคุณ ถ้าการงานของคุณนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะ ในเรื่องปัญหาการงานที่ตอนนี้มันหนักหน่วงซะเหลือเกินนะคะ อาจจะมีนะคะ ลูกน้องสร้างความลำบากใจให้คุณ ถ้าลูกน้องสร้างความลำบากใจให้คุณ คุณตัดสินปัญหาได้เลยค่ะ เพราะคุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนเก่งคุณศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้ว คุณบารมีของคุณกำลังบังเกิดขึ้นนะคะ การตัดสินปัญหาครั้งนี้ จงเชื่อว่าการที่คุณตัดสินปัญหาครั้งนี้ มันคือสิ่งที่ถูกต้อง คุณเป็นคนรักความยุติธรรมอยู่แล้วค่ะนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรม นะคะ สิ่งที่คุณนะคะกำลังจะตัดสินใจลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง นั่นคือสิ่งที่ดีนะคะ และมันคืออนาคตของคุณนั่นเองค่ะ ท่านพร้อมสนับสนุนว่าให้คุณเลือกตัดสินใจให้เชื่อมั่นในตัวเอง นั่นเองนะคะ คิงถือดาบ เพราะบารมีของคุณนะคะ มาถึงแล้วนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน อุ๊ย อุ๊ย ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะกังวลไปใหญ่เล่า โอ้โห ทุกคน ทุกคน คุณจะกังวลไปใหญ่เล่านะคะ เพราะคุณคือผู้ที่โคตรบรมเก่งเลยค่ะนะคะ นี่คือคิง คิงถือ คิงถือดาบ และคิงถือไม้เท้า ธุรกิจการงานของคุณ มันจะประสบความสำเร็จ คุณไม่ต้องกังวลว่าการที่คุณก้าวมาเป็นหนึ่งนะคะ ก้าวมาระดับที่สูงขึ้น สูงขึ้นเพราะความสามารถของคุณนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณวางแผนไว้ให้คุณได้ลงมือทำเลยค่ะ นี่คือราชาถือไม้เท้า การงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จ คุณไม่ต้องมองคนอื่นว่า เอ้ย คุณได้ ได้ประดับยศ หรือว่าได้เลื่อนขั้นได้งานชิ้นนี้ โปรเจกต์นี้มา เพราะว่านู่นนี่นั่นไม่ต้องไปฟังเสียงนกเสียงกา ไม่ต้องไปให้ราคากับใครหลายๆคนที่เขานะคะ ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีผลประโยชน์กับเราไม่ได้ให้ราคาไม่ได้ให้เงินเดือนเราไม่ให้ข้าวเรากินเพราะฉะนั้นอย่าไปให้ราคากับคำพูดของคนบางคนนั่นเองนะคะนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับถ้าเป็นผู้ชายคิงออกสองคิงพร้อมกันเลยค่ะทุกคนความสำเร็จของคุณคุณเตรียมรับความสุขความสำเร็จในเรื่องการงานธุรกิจของคุณได้เลยค่ะคุณผู้ชายนับจากนี้ The Tower นะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะมันอาจจะจบลงแบบแลนสไลด์นะคะถ้ามีปัญหาเรื่องบางเรื่องนะนะคะไม่ต้องเป็นกังวลคุณสู้มานักเท่ามาคุณสู้มาเท่าไหร่แล้วแค่จบ Tower ถ้ามันจบ Tower ความล้มเหลวบางสิ่งบางอย่างที่คุณก่อร่างสร้างตัวมาถ้ามันจบก็ขอให้คุณลุกขึ้นโดยเร็วที่สุดนั่นเองนะคะและบางสิ่งบางอย่างบางคนก็จบมาเนิ่นนานแล้วถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าเป็นหัวหน้างานนะคะเรื่องบางเรื่องของและนะคะ นะคะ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 นี่อะไรคะ The Star ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะงานใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆมันจบแต่มันจะได้สิ่งใหม่มาตอบแทนนะคะถ้าอะไรที่มันจบก็ขอให้มันจบไปแต่คุณรับรู้ไว้เลยว่าคุณจะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาเฉยๆในสิ่งที่มันจบไปแล้วมันจะมาเร็วมากนั่นเอง The Star ธุรกิจใหม่โครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่นั่นเองนะคะคุณอาจจะไม่ได้รับโปรเจกต์นี้แต่คุณจะได้รับโปรเจกต์ที่ใหญ่กว่านี้นั่นเองคุณอาจจะไม่ได้ร่วมงานกับธุรกิจนี้แต่คุณอาจจะได้ร่วมงานกับธุรกิจที่ใหญ่กว่าเดิมแต่ถ้าเป็นผู้หญิง นะคะคุณจะได้เจอความรักคุณจะได้เจอผู้ชายที่พร้อมที่จะ support คุณทุกเรื่องราวคุณจะสวยคุณจะมีออร่าเรื่องความรักก็เข้ามานะคะแต่ถ้าเป็นคุณแม่นะคะความสุขของคุณจะกลับมาอีกครั้งนะคะลูกของคุณจะนำพาความสุขนะคะเคยลูกของคุณเคยสร้างความทุกข์ให้บ้านมีแต่ความร้อนเหมือนเปลวไฟแบบนี้มาครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมคะนับจากนี้ลูกของคุณจะสร้างความสุขกลับมาสร้างความสุขแต่จะสุขไม่ใช่ว่าสุขโอ้ยพอแม่หมอพูดว่าวันนี้มันสุขไม่ใช่นะคะทุกคนต้องใช้ระยะเวลาของเขาด้วยนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลูกคุณจะนำความสุขลูกคุณเคยสร้างความทุกข์ให้กับคุณใช่ไหมคะจนบ้านนี้เหมือนร้อนเป็นไฟถึงบ้านจะมีบ้านจะหลังใหญ่แค่ไหนแต่ไม่มีความสุขเลยนับจากนี้บ้านคุณจะมีแต่ความสุขเข้ามาสู่ชีวิตคุณนี่คืออ่า King อ่า Knight of Knight of Wands นั่นเองนะคะอัศวินถือไม้เท้าความสุขครั้งใหม่นะคะธุรกิจการงานของคุณก็จะเดินไปข้างหน้านะคะลูกน้องของคุณพร้อมที่จะจงรักภักดีกับคุณและลูกของคุณถ้าลูกของคุณไปสอบนะคะเป็นทหารหรือตำรวจหรือราชการหรืออะไรนะคะเกี่ยวกับราชการลูกเขาจะสอบติดนั่นเองนะคะไม่ต้องกังวลนะคะเพราะมันขึ้น นะคะ เพราะมันขึ้น Knight of Wands นั่นเองนะคะนะคะ ใครที่กำลังเตรียมสอบราชการคุณเตรียมตัวได้เลยค่ะ คุณอาจจะไม่ได้ติด คุณอาจจะไม่ได้ติดตำแหน่งนี้ แต่คุณอาจจะได้ตำแหน่งที่ดีกว่าตำแหน่งนี้ก็ได้นั่นเองนะคะ ทุกคนต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ หรือว่าคิงถือดาบและคิงถือไม้เท้า ธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้คุณได้วางแผนนิ่ง ธุรกิจคุณไว้แล้วค่ะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นับจากนี้คุณจะมีผลประโยชน์ คุณจะได้รับผลประโยชน์อย่างเต็มที่ คุณจะได้รับผลประโยชน์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับผลประโยชน์มากกว่าคนอื่น สิ่งที่คุณวางแผนไว้จะประสบความสำเร็จในเร็ววันนี้แหละค่ะ ในเดือนนี้นะคะ เดือนนี้ถ้าเดือนนี้ไม่ทันนะคะ อาจจะเป็นภายในสามเดือนนี้นั่นเองนะคะ ทุกคน ทุกคนอย่าลืมไปดูนะคะ ปีนักษัตริย์ของแม่หมอนะคะ แม่หมอโอ้โห โคตร number one เลย มีหลายๆนะคะ มีหลายๆปีนักษัตริย์นะคะ ทุกคน ตอนนี้แม่หมอก็ทยอยลงให้นะคะ อัพให้อยู่นั่นเองนะคะ ทุกคน มีหลายๆนักษัตริย์นะคะ ที่ดวงปังดวงแรงมากนั่นเองนะคะ นะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 โชคลาภกำลังจะเข้ามาหาคุณ นี่คือสื่อจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประทับอยู่ข้างๆคุณนั่นแหละค่ะ เมื่อคุณจบบางสิ่งบางอย่าง สิ่งใหม่ๆจบเพื่อชะล้าง มันอาจจะจบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด แล้วล่ะค่ะนะคะ ที่มันเกิดแผ่นดินไหวนั่นแหละค่ะทุกคน และนับจากนี้นะคะ คุณเตรียมตัวรับความสุขได้เลย วิกฤตแห่งชีวิตของทุกคนได้ผ่านไปมันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด แล้วค่ะนับจากนี้เห็นไหมคะ เมื่อคุณตกมาคุณก็มีน้องกระรอกคอยมีผ้าตึงไว้ คุณตกแต่คุณไม่เจ็บนะคะ มีน้องกระรอกคอยตึงผ้าไว้ให้สำหรับคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองนะคะ แล้วคุณก็ตกแบบก้าวกระโดดแล้วลุกขึ้นมาเป็น Knight of Wands นั่นเองธุรกิจของคุณ และคุณจะมีโชคลาภ โชคลาภได้มาจากไหนคะ โชคลาภได้มาจากบ้านของคุณ ซื้อเลขที่บ้านของคุณนั่นแหละค่ะ เราพูดแบบนี้แหละนะคะ พูดตรงๆแบบนี้แหละ ทำไมเราพูดอยากพูดตรงอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะนะคะ นะคะ บางทีก็อยู่ดีๆก็อยากพูดอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราไม่มี sixth sense แค่นั้นค่ะ บ้านที่เป็นบ้านเกิดของคุณ บ้านที่เป็นบ้านเกิดให้กำเนิดคุณนั่นแหละค่ะนะคะ ถ้าคุณมีโชคจริงๆ คุณจะได้โชคจากตรงนั้นแหละค่ะ ลองดูดีๆ นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณณตอนนี้เวลานี้มาสื่อกับคุณ หรือบ้านที่นะคะ ที่แน่ๆเราคิดเราไม่รู้อะเป็นบ้านอะอะเป็นบ้านแล้วแต่คุณจะซื้อแบบไหนแล้วกันนะคะ เราบอกได้แค่นี้แหละ คุณจะมีโชคจากบ้านของคุณนั่นเอง ไม่ว่าไม่รู้แหละบ้านหลังไหนก็ตาม นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้คุณจะได้รับความยุติธรรม โชคลาภนะคะ ความยุติธรรมมาถึงคุณแล้ว ความยุติธรรมทางด้านการเงิน คุณเคยขัดสนเรื่องการเงินใช่ไหมคะ คุณเคยมีปัญหาเรื่องการเงิน นับจากนี้คุณจะปลดล็อกในเรื่องการเงิน ความยุติธรรมมาถึงคุณแล้วค่ะ คุณจะมีโชคลาภ และโชคลาภครั้งนี้ เป็นโชคลาภที่ยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับความ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจบไปแล้วค่ะวันที่ ยี่สิบแปด และนี่คือก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ เงินทองคุณจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ความสำเร็จ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือ Knight of Swords นั่นเอง อัศวินถือดาบนะคะ ความสำเร็จของคุณนับจากนี้ โชคลาภจะมาหาคุณอย่างที่คุณไม่คาดคิด อย่างที่คุณไม่คาดฝัน แล้วมันจะมาเร็วมาก นั่นเองนะคะ เรื่องโชคลาภนะคะ ถ้าคุณมีปัญหา ถ้าตอนนี้ยังไม่มีโชคลาภนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือการ support จากใครบางคนในเรื่องการเงิน นั่นก็คือโชคลาภเหมือนกัน คุณอาจจะได้โปรเจกต์ใหม่ๆ โปรเจกต์ที่คุณไม่คิดว่าคุณจะได้ นั่นเองนี่ก็คือโชคลาภแบบฟลุกๆอยู่ดีๆนะคะ ลูกหนี้ก็เอาเงินมาให้ นี่ก็คือโชคลาภเหมือนกันนั่นเอง อยู่ดีๆคุณก็ได้รับโปรเจกต์นะคะ โปรเจกต์ครั้งใหญ่เป็นเงินร้อยล้านพันล้าน นี่ก็คือโชคลาภเหมือนกันนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ คุณจำไว้นะคะ คุณคือผู้เลือก ไม่ใช่คุณเป็นผู้ถูกเลือก คุณคือผู้เลือกนั่นเองนะคะ คุณคือโจทย์ โจทย์เพื่อให้เราเป็นคำตอบหาเลือกคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองนั่นเองนะคะ นี่คือเจ็ดถ้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้คุณณตอนนี้ ท่านสื่อให้คุณได้รับรู้แล้วว่า โอกาสของคุณเมื่อคุณได้เจอคลิปนี้ สื่อจากสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่เคยโกหกคุณนะคะ มีแต่ความหวังดีให้กับคุณนั่นเองต่อค่ะ ห้าถ้วย อยู่กับตัวเองนะคะ ความรักนะคะ ความรักความเสียใจคุณเคยอกหักผิดหวังกับความรัก ทิ้งความอ่อมความโยมไปค่ะ อยู่กับสิ่งที่มี อย่าอยู่กับสิ่งที่หายไป เห็นไหมคะ สามถ้วยล้ม แต่คุณก็ยังมีสองถ้วยอยู่กับสิ่งที่มี ไม่ใช่อยู่กับสิ่งที่ฝันนะคะ อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน เติมความสติเราให้ทำ อยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่ฝัน นั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้ เพลงนี้เป็นเพลงที่นะคะ ตอนช่วงแม่หมอแบบว่ามีทุกข์หนักๆนะคะ อุปสรรคหนักๆ แม่หมอฟังเพลงนี้และเพลง แสงสุดท้ายของพี่ตูนบอดี้สแลมมีสองเพลงนี้ที่มันทำให้แม่หมอลุกฮึบขึ้นสู้ได้ในทันทีนั่นเองนะคะนะคะ มองหาสิ่งที่ขาดคุณก็จะขาด แต่มองเห็นสิ่งที่มีอยู่ คุณก็จะมีแต่ความสุขในด้านความรักนั่นเองนะคะ ทิ้งความอ่อมความโยมไป อย่าให้เจ้าความทุกข์เข้ามาในชีวิตคุณ เพราะคุณกำลังเตรียมจะมีโชคมีลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านมาสื่อของคุณณตอนนี้ ท่านอยากให้คุณเลิกอ่อมเลิกยมนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนทุกคนทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เตรียมตัวรับเฉลิมฉลองโชคลาภทางด้านการเงิน บางทีคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วการเงินเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่คือ โชคลาภที่คุณจะได้ คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองเลยค่ะ อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่อยู่กับสิ่งที่ฝันนะคะ และทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ เตรียมตัวเฉลิมฉลองได้เลยนะคะนะคะ ก่อนสงกรานต์แน่นอนค่ะ หรือหลังสงกรานต์แล้วแต่คุณนะคะ ทุกคน แต่คุณจะได้โชคได้ลาภแล้วเฉลิมฉลองแน่นอนค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ชัยชนะของคุณมาถึงแล้วค่ะ ชื่อเสียงของคุณนี่คือความสำเร็จ จะไม่มีใครถามคุณเมื่อคุณประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ นี่คือชื่อเสียงเงินทองของบุญ เมื่อคุณประสบความสำเร็จ เมื่อคุณมีโชคมีลาภนะคะ ทุกคนต่างแซ่ซอง ทุกคนต่างชื่นชมในความเก่งความสามารถของคุณ นี่คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สื่อจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้คุณณตอนนี้ ท่านมาสื่อว่าอีกไม่นานความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองค่ะ ทุกคนสี่ถ้วยนะคะ สี่ถ้วยเย็นให้พอ รอให้เป็นชื่อเสียงของคุณ มันต้องใช้ระยะเวลา นั่นเอง เหมือนคนเป็นนักร้องเขาต้องฝึกร้อง ฝึกซ้อม ฝึกเต้นกว่าเขาจะมาอยู่บนเวทีจริงไหมคะ คุณก็เหมือนกันฝึกการรอ รอให้เป็นเย็นให้พอ นั่นเอง แล้วก็ทำตัวอย่างมีความสุขแล้วนะคะ หนึ่งถ้วยจะมาหาคุณอย่างง่ายดาย นั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วไงต่อคะ นี่คือสื่อจากท่านนั่นเองนะคะ สามดาบ นะคะ ถ้าเป็นเรื่องความลับ ความรักนะคะ ความรักครั้งเก่ามันทำให้คุณเสียใจใช่ไหมคะ หรือว่าลูกคุณเคยทำให้คุณเสียใจอย่างหนัก คุณอย่าเอาใจไปลงเล่นกับความที่มันเคยผ่านมาแล้วนะคะ ที่ลูกคุณเคยทำให้คุณเสียใจ คุณอย่าเอาไปใส่ใจกับที่เขาเคยทำนะคะ มองแต่ข้างหน้าว่า เอ้ย เขาต้องเป็นคนดี เขาต้องทำให้ฉันมีความสุข หรือว่าคนที่ทำให้คุณเสียใจ เช่นคนรักของคุณที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอคนที่คุณอาจจะไม่โชคดีในเรื่องความรัก คุณอาจจะเคยผิดหวังในความรัก ก็ให้อย่าไปมองตรงนั้น คือถ้าคุณเจอคนรักไม่ดี ก็แค่ให้คิดว่านะคะ เขากับคุณศีลไม่เสมอกันเท่านั้น คุณจะต้องเจอคนที่ดีกว่า แล้วลุกขึ้นมาค่ะนะคะ ในเรื่องความรักนะคะ แล้วคุณจะได้เจอรักครั้งใหม่ แต่ถ้ารักเก่ากลับมา เพราะว่ามันขึ้นหกถ้วยนั่นเองนะคะ ถ้ารักเก่ากลับมาก็คือคุณเลือกเอาว่าคุณจะอ่านหนังสือเล่มโดเล่มเดิมแล้วก็จบแบบเดิมๆ หรือว่าแม้มันจะมีตอนสองตอนสามสุดท้ายมันก็จบเหมือนเดิมอยู่ดี นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ปลดล็อกตัวเอง คุณจะได้ปลดล็อกตัวเองค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Fool ค่ะนะคะ Freedom คุณเมื่อคุณปลดล็อกตัวเองได้ ความสุขก็จะเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดาย คุณจะได้รับอิสระนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ สิ่งที่คุณโหยหา คุณอยากได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะได้ปลดล็อกภายในเดือนเมษายนนี้แหละค่ะ ปีใหม่ไทย ปีใหม่ไทยหาอะไรเสริมนะคะ ใครเกิดเดือนไหน ราศีอะไรหาอะไรเสริมนะคะ ทุกคนนะคะ หาอะไรที่มันแบบว่า เป็นอะไรที่มีเสริมมงคลนะคะ สิ่งที่เป็นเสริมมงคลกับชีวิตคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็ช่วงนะคะ วันที่ สิบสี่ ใส่เสื้อผ้าใหม่ๆสดใส แล้วก็ชมตัวเอง แล้วก็มีเงินเต็มกระเป๋านั่นเองนะคะ ทุกคน วันที่ สิบสี่ สิบห้า หาเงินเต็มกระเป๋าให้มีครบทุกใบนั่นเอง ถ้าไม่มีครบทุกใบให้คุณมีแบงค์ยี่สิบนะคะ ห้าใบติดในกระเป๋านั่นเองค่ะ แล้วเงินจะเข้ากระเป๋าคุณแบบถล่มทลายนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนนะคะ ความลับบางสิ่งบางอย่างนะคะ นี่คือนะคะ คุณกำลังนะคะ The Fool คุณจะได้หลุดพ้นจากความลับจากธุรกิจสีเทานั่นเองนะคะ ถ้าลูกของคุณหรือว่าตอนนี้นะคะ คู่ของคุณทำธุรกิจสีเทา คุณก็จะได้เดินออกมาจากธุรกิจสีเทานั่นเองนะคะนะคะ นี่คือคุณจะได้รับอิสระนะคะ ธุรกิจสีเทาจะไม่เกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ พ้นทุกข์พ้นสุข ความสำเร็จแล้วอย่าใจร้อน นะคะ อย่าใจร้อนเย็นให้พอรอให้เป็นแล้วสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง คุณเป็นคนคิดเร็วทำเร็วนั่นเองนะคะนะคะ นี่คือนะคะ ท่านมาบอกความสุขของคุณกำลังจะถูกเปิดนั่นเองนะคะ คุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากธุรกิจสีเทานะคะ หรือว่าลูกคุณก็ไม่รู้นะคะกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากธุรกิจสีเทานั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ คุณหรือลูกของคุณหรือใครก็ตามนะคะ ที่คุณมีความผูกพันนะคะ จะได้หลุดพ้นออกสิ่งที่มันเป็นความลับ สิ่งที่มันเป็นสีเทานั่นเองนะคะ แล้วความสุขครั้งใหม่จะเกิดขึ้นกับคุณเหมือนนะคะ นี่คือความสุขอีกาคาบเหรียญมาให้ มีทั้งโชค มีทั้งความสุข ความสุขจะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง ความรักจะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง เมื่อคุณรักตัวเองเป็นนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ สิบดาบมันจบแล้วค่ะ บางสิ่งบางอย่าง โอ้ my god นะคะ สิบดาบปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่จบได้ไงคะ The Tower อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง นับจากนี้จริงไหมคะนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาบอก ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 เตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆได้เลยค่ะ Temperance นะคะ เตรียม Temperance สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านกำลังบอกว่าให้คุณเตรียมรับสิ่งใหม่ๆ สิบดาบมันจบลงแล้ว หมายถึงว่าอุปสรรคปัญหาที่คุณเจอทุกสิ่งทุกอย่าง The Tower กับสิบดาบมันไม่มีอะไรหนักกว่านี้แล้วนะคะ เตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆ โชคลาภครั้งใหม่ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนั่นเองเปลี่ยนแปลงโยกย้ายคืนนี้คือเปลี่ยนแปลงรับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ทุกคนคะ เพราะว่า Temperance นะคะ คุณอาจจะได้ย้ายสถานที่ทำงานนะคะ เป็นสถานที่ใหม่ๆก็ได้นะคะ ทุกคนนะคะ หรือว่าเปลี่ยนแปลงสภาวะจิตใจที่เคยอ่อมเคยยมเคยเสียใจเห็นไหมคะ เคยเจ็บหนัก มันจะมีการเปลี่ยนแปลงช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ หน้าเจ็ดหลังเจ็ดเนี้ยให้คุณเตรียมตัวให้ดีเท่านั้นเองนะคะ แล้วสิ่งใหม่ๆโชคลาภจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองค่ะ วันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนเตรียมตัวรับโชคครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้นั่นเองค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ